เฮียนหลังที่เฮาทาสีเนาะค่ะเนาะเฮียนหลังที่เฮาทาสีเฮาก็มาจัดฟักทองใส่จังซี่ล่ะค่ะ จัดฟักทองใส่หรือบักอึบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะบ่ฮู้ว่า เอ่อ ประเทศโอ้ยจังหวัดแต่ละจังหวัดก็สิเอิ้นฟักทองนั่นล่ะแต่บ้านข่อยคนกาฬสินธุ์เนาะกาฬสินธุ์บ้านเฮาบ้านอีสานนี่ เอิ้นบักอึแต่ละพันธุ์เนาะค่ะเนาะแต่ละพันธุ์ก็สิเขียนไว้ว่าอันใดกินได้อันใดกินบ่ได้พันธุ์นี้กินได้เด้อค่ะเด้อพันธุ์นี้ก็กินได้ นี่ฮอกไกโดนี่ นี่ พันธุ์นี้ก็กินได้ พันธุ์นี้ก็กินได้แซ่บที่สุดคือพันธุ์นี้ตอนนี้สำหรับยายตานะแซ่บที่สุดคือพันธุ์นี้นะคะ Hej.
Må jeg spørge, må jeg spørge noget?
Ja.
I har ingen asier? Asier?
Asia.
Ja.
Um, du kan kigge, eller den der, jeg er ikke sikker, fordi vi har mange slags.
Men det er kun græskar som sådan, I har?
Ja.
Ja. Du kender ikke noget til asier? Du ved ikke, hvor jeg kan få asier? Nej. Godt.
<laughs> อันนี้พันธุ์อ่าสปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้เนาะค่ะเนาะค่ะสิเขียนไปบอกว่าวิธีเฮ็ดจังไดเฮ็ดกับโคงกับข้าวเนาะค่ะเนาะฝรั่งก็เจ้าก็สิเฮ็ดจังซี่ล่ะเพราะว่าคันอบออกมาแล้วมันสิเป็นเส้นไหมพี่น้องค่ะ บ้านเฮาก็มีขายแล้วเด้อค่ะ ถามว่าแซ่บบ่ยายตาก็บ่ได้มักเนาะค่ะเนาะอันนี้พันธุ์สปาเกตตี้จ้าแซ่บคือพันธุ์นี้นี่หน่วยแก่ๆมันสิออกสีเขียวเข้มเด้อค่ะเด้อมันสิออกมันๆเหนียวๆเอ้ย ถามว่ามันสำหรับแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะค่ะ อันนี้ยายตาว่ามันเหนียวมันมันมันเหนียวคือคันแม่นข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวก็สิแม่นข้าวเจ้า เอ้ยข้าวเหนียว หอมหอมพี่น้องค่ะ หอมหอมทางนี้ก็จะเป็นคือกัน ทางนี้ก็สิคือกัน บักอือคือกันจ้า บักอือฮาลาวีนโอ้ยคนเลี้ยงบักอือของกันแล้วแล้วสิมาเลี้ยงข้าวโพดเด้อค่ะเด้อเลี้ยงบักอือของกันแล้วสิมาเลี้ยงข้าวโพดข้าวโพดที่เฮาไปปอกเนาะค่ะเนาะปอกอยู่โกดังบ้านพ่อแม่เราพ่อแม่บ่าวนายยาน อันนี้ก็เป็นข้าวโพดประดับคือคือเว้าให้ฟังล่ะค่ะ อันนี้ข้าวโพดพันธุ์นี่ก็ข้าวโพดพันธุ์คันแม่นบ้านเฮาก็ว่าสตรอเบอรี่เนาะค่ะนะสตรอเบอรี่หน่วยสิคือสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะอืมหน่วยสิคือกัน ทางพู้นก็เป็นป่าดอกไม้ อันนั้นก็เป็นบักอือน้อย